ทุกคนขอโทษด้วยเนาะคลิปเมื่อตะกี้ที่เราไม่ถ่ายกินขอโทษเนาะ นี่ก็จะเป็น นี่นะที่บอกไปเลยเยลลี่ละ5 บาทเป็นลูกพีชมันจะมีไส้สตรอเบอรี่แล้วคราวนี้เราก็ซื้อมาอีกเขาว่าชิป อันนี้เป็นฝอยทอง อันนี้เป็นขนมอะไรก็ไม่รู้อันนี้เรากินไปแล้วเนาะ เรามากินอันนี้กัน แป๊บนึงขอดูออยก่อน ออยอะไรทุกคนดูดิ ออยอะไรก็ไม่รู้กินเลยนะ เปิดไม่ได้อะ ก่อน เปิดได้แล้วทุกคนดูดิ เอา บอกว่ามันเป็นพีซ คนแกะไม่ได้อะ อุ้ย แรกก็คิดว่าแกะได้แล้ว ก็กลัวมาเลย คิดว่าโดนหลอก มันแกะไม่ได้เลยทุกคน มันแกะอีกแล้ว แกะไม่ได้อะจะไปให้น้าเปา น้าเปาแกะไม่ได้อะ กลิ่นหอมมากเลยทุกคนดูดิแกะได้
อันนั้นใจลูกอม
มันไม่ใช่ลูกอม นี่นะ หนึบๆแบบนี้เลยทุกคน
แล้วเรากินข้าวไหม ข้าวมีข้าวผัดไหม
ไม่ใช่ด้วย
กินไหมคะ
อร่อยนะ
กินไหม
อร่อยอ่ะ
ไม่ต้อง
มันไม่ใช่ลูกอมเห็นไหม
ตา ตา
กินไม่ได้เลยว่ายังเด็กอยู่ นี่รุ่น นี้เก็บไว้กินวันพุธ เนาะ มีความอร่อย
ข้าว มาเลย ขอข้าวด้วยนะ
มันเด้งอ่ะ อร่อยเนาะ อร่อย ออยไม่มี ถ้าออยไม่มีนะ เจ็บท้องแน่แต่ว่า กินวันละ1 ลูกนะ กินเยอะไม่ได้ จะเจ็บท้อง ต่อไป ขนม ฝอยทองมาพี่แกะกันเลย อุ้ย คนมันเป็นขนมฝอยทอง ออก
หวานไปเลย มาเอามา มาหลงรองเท้าอีแม่ มันหวานเดี๋ยวน้องปลาหวานขึ้นมันต้องเอามาก็กิน ไอพี่เนี่ยหรอ
มันหวานถูกค่ะ แต่มันอร่อยนะ
ใส่ อันนี้เอาไปใส่ ที่แม่ใส่ไง ใช่ไหม
นี่ค่ะเราก็เอาไปเรามาเอาน้ำก่อน เข้ามาชิมอันนี้กัน อร่อยเนาะ
ใช่ มาแล้ว
เปิดเสียรองเท้าแม่
เอารองเท้าให้มันให้เขาใส่วะนะ
อร่อยนะคะทุกคน
รองเท้าอะไรมันจะใส่ มาถอดเท้าคนนี้ถอดนะ
มาทำอะไรอ่ะ
ใส่ยูทูบ กินขนม
ไป
ไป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  มาเร็วมาเร็วมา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 
ใส่เลย
กลับมาเลยไปใส่รองเท้ากัน
ใส่เลย
มาไปเลย มาอุ้มอุ้มหน่อยเหรอ ใส่รองเท้าอ่ะรองเท้า ไปไหนไปไหน เลยอะไรอ่ะโอ้เมียว ไปหาแม่ไป ไม่ได้ ทำไมไม่ได้อ่ะ เมียวไปหาแม่ เมียวเมียว แม่เหรอแม่แม่ เมียว
อะไรนะฮะ ต่อไป มา กัน หวาน หวานเกินอ่ะ กินอันนี้บ้างนะ อร่อย อร่อยอันนี้
มาทำอะไรมั่วบ้าง
ถ่าย YouTube กินขนม
ไม่ว่าใส่ TikTok ไม่ใช่เหรอ
ไม่ กินขนมของโบราณนะ นี่ขนมโบราณ อันนี้ก็ขนมโบราณฝอยทอง ลูกตาลนี้ไม่ใช่เป็นขนมโบราณนะ นี่ เหมือนจะรู้จักอ่ะ อันนี้เหมือนเป็นบัวลอย เออ ไม่ใช่บัวลอยสิ นี่มีสองห่อนะฮะ อันนี้ คือชอบมากอร่อยนะ ฟังเสียง อร่อย บ๊ายบาย คือหน้าเกลียดของเรา เนี่ย